กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VRVS Channel และเราในเกม Zone 4 The Ultimate Fighting Online นั่นเองนะครับผม แล้ววันนี้นะครับผมเราจะมาทำการนะครับบอกเทคนิคการลง GRAVE4 แล้วกันนะครับผมคือหวังว่ามันจะมีประโยชน์นะครับแต่บอกไว้ก่อนเทคนิคใครเทคนิคมันนะครับเราจะมาบอก mechanic ประมาณนึงนะครับอาจจะมีผิดถูกบ้างแล้วแต่จริงน่าจะไม่ผิดนะครับผมลงมาค่อนข้างบ่อยแล้วนะครับผมไปเดี๋ยวเรามาลุยกันก่อนครับจะสอนเทคนิคนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะลงให้ดูนะว่า4ตัวนะครับมันลงยังไงนะครับผมไป ขออนุญาตเคลียร์ ลูกน้องก่อนนะครับผม ไอตัวนี้ก็ถือว่าเป็นลูกน้องนะสำหรับผมนะผมว่ามันไม่มีอะไร mechanic เท่าไหร่นะครับ โอเคตัวแรกนะครับผมถ้าเลือดไม่ลดเลยมันจะมีอยู่ท่านี้ท่านี้นะครับเวลามันใช้เนี่ยเราสามารถกด E โดนได้เลยนะเรากด E ใส่ได้เลยนะครับเนี่ย เห็นไหมเราสามารถ E ได้เลยนะครับผมพอมาต่อไปท่าที่2ครับพอเลือดประมาณนึงมันจะมีท่าที่2อันนี้ท่าแรกอยู่นะครับท่าที่2ครับตัวมันจะขาวๆนะตรงนั้นคือมันจะไม่สามารถตีได้อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเราไม่สามารถ E ได้นะครับระวังโดนนะถ้าโดนท่าแรกแล้วมันไปสะกิดกระเด็นไปตรงรับ damage ดอกที่2ก็แตกอยู่ดีนะครับผมเนี่ยท่าแรกอยู่นะครับเราสามารถตีได้ต่อไปครับอันนี้คือเป็นท่าที่2ตัวมันจะใสนะครับเพื่อนๆเห็นไหมตัวมันจะขาวนะครับแล้วพอหมดปุ๊บเดี๋ยวเราตี เดี๋ยวรออ่ะอันนี้จะมีท่า ulti แล้วอันนี้ ulti คือมันจะปล่อยพลังออกมาครับโดนทีเดียวแตกนะโดนทีเดียวผมตายนะครับผมประมาณนี้นะครับ ตอนที่มันใช้ท่า ulti กลางท่ามาเนี่ยเดี๋ยวอันนี้ท่า2อยู่ดูจากท่าทางมันก็ได้นะครับจะง่ายกว่านะ อันนี้ท่าสับ เห็นไหม ulti เราจะไม่สามารถ E ได้นะครับเพราะฉะนั้นเรา E ได้เฉพาะตอนที่มันหมุนท่าเดียวนะเพื่อนๆไปได้เดี๋ยวเราฆ่ามันก่อน ส่วนท่าบอสใหญ่นะครับผมเห็นบอสหินใช่ไหมบอสหินนะครับตอนเลือดมันไม่ลดมันจะมีอยู่ท่าเดียวนะ ถ้าคือแทกพื้นแบบนี้ปึ้งอย่างเงี้ย นะครับผมจะมีอยู่ท่าเดียวคือท่าแทกพื้นนะครับผมโอเคตายแล้ว อันนี้นะครับคือจะเป็นท่าที่2ของมันก็คือเลือดลดประมาณหนึ่งจะเป็นท่าที่2นะครับผมเดี๋ยวเราบอกให้ฟังนะครับถ้าเป็นท่ากระแทกพื้นอย่างเงี้ยท่าแรกเนี่ยเราจะตีได้ไม่เยอะนะตีได้แค่ไม่ทีนะครับแต่ถ้าเป็นท่าที่2เนี่ยเราสามารถกด Q ได้ตอนมันลงนะครับแล้วเราค่อยไปตีมันอย่างนี้ก็ได้ครับ อย่างเช่นเดี๋ยวเราอันนี้คือท่าแรกมันแล้ว ต่อย อันนี้คือท่าที่2อันนี้ก็ทีเดียวตายนะเพื่อนๆทีเดียวตายเหมือนกันนะครับพอลงมาเราก็ E เดี๋ยวไปท่าที่3ครับท่าที่3อันนี้จะเป็นท่า ulti มันครับเวลามันกระแทกพื้นแต่ข้อดีของมันคือเวลามันกระแทกพื้นเราสามารถ E สวนมันได้นะครับผม ดูนะ เนี่ย ข้อดีของท่า ulti ก็คือเราจะสามารถ E สวนมันได้นั่นเองนะครับสำหรับเวลาบอสใช้ ulti ผมขออนุญาตเรียก ulti นะครับผมพูดง่ายๆว่าบอสแต่ละตัวจะมี skill อยู่3ท่านะเพื่อนๆแต่ละท่าจะมีแบบเขาเรียกว่า ulti ความแรงของมันนะครับผมประมาณนี้มาเดี๋ยวเรามาดูบอสใหญ่กันนะครับ อันนี้คือผมบอก mechanic ของบอสแต่ละตัวก่อนนะครับจะยังไม่ได้บอกว่าผมใช้วิธีการลงยังไงบ้างนะครับ เพราะเดี๋ยวผมต้องเอา4ตัวมาลง ผมขออนุญาตเคลียร์ลูกน้องก่อนจะได้ง่ายๆนะนี่นะครับ เพื่อนๆสำหรับบอสตัวนี้นะ ท่าแรกเลยเลือดยังไม่ลดเลยครับมันจะปาแสกหินมาเหมือนบอสตัวแรกแหละแต่ท่าเนี้ยมันจะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งเวลาเราหลบเราหลบข้างหลังมาแล้วเราสามารถตีมันได้เลยนะครับเดี๋ยวทำให้ดูโอ้ปุ๊บอันนี้ปุ๊บเห็นปะเราสามารถตีมันได้เลยนะครับเห็นไหม เราสามารถตีมันได้เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม ต่อไปท่าที่2มันเนี่ยมันจะกวัดแกว่งอย่างเงี้ยเพื่อนๆถ้ามันกวัดแกว่งนะครับเวลาระยะไกลๆผมแนะนำให้ E ไปเลยดีกว่าครับเพราะว่ามันจะ AFK หลังจากที่นะครับหลังจากที่มันใช้ท่านี้ค่อนข้างเร็ว อันนี้คือค่า ulti ของบอสนะครับอันนี้คือท่า ulti ของบอสนะ ulti ของมันนะครับค่าดีเหมือนบอสหินเลยครับคือเวลามัน ulti เราสามารถ E สวนมันได้นั่นเองนะครับมันค่อนข้างจะดีสมมติเวลาเรายืนต่อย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 มันอยู่แล้วมันใช้ ultimate ของบอสเนี้ยเราสามารถ E สวนได้เลยนะครับแต่อันนี้มันตายแล้ว อ่ะโอเคฆ่าลูกน้องเสร็จแล้วเดี๋ยวคอยดูนะครับเวลามันใช้ ultimate นะ ปุ๊บอันนี้ยัง เวลามันใช้ท่าควงนะครับเดี๋ยวผมจะ E เนี่ยมันจะ E สวนได้นะครับมันจะค่อนข้างง่ายนั่นเองประมาณนี้นะครับบอสแต่ละตัวนะครับเวลามันใส่ท่านี้เราต้องรู้แล้วว่าเราจะทำอะไรกับมันบ้างนะครับผมเพื่อนๆประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ mechanic ของบอสแต่ละตัวมาเดี๋ยวเราจะมาลงให้ดูนะครับว่าเวลาเราลงจริงๆนั้นมันมีเทคนิคอะไรบ้างนะครับสำหรับผมนะใครจะเอาไปใช้ไปใช้ได้แต่ถ้าใครจะไม่เอาไปใช้ก็เรื่องของคุณแล้วกันนะครับผม มาแล้วเรามาลุยกันที่ GRAVE4 แบบเต็มวงนะครับผมสำหรับ4ตัวละครนั่นเองปะลุย2ตัวแรกเราจะ E ทิ้งเลยนะครับผมแล้วเราก็จะไปตีบอสนี้กันเลยครับเพื่อนๆตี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 เห็นไหมแล้วเรา E ครับผมตรงนี้เราจะ E โดน2ตัวเสร็จปุ๊บปั๊บให้เราพยายามไปตรงนู้นครับแล้วพอเลือดมันถึงจุดหนึ่งครับเพื่อนๆเราจะ E เห็นไหมเราจะโดนบอส2ตัวทีเดียวนะครับผมให้กะเลือดดีๆไอ้ตรงนี้ต้องใช้ประสบการณ์หน่อยนะครับใช้ประสบการณ์หน่อยนะครับพอบอสกระโดดเรามาข้างหลังมาครับเพื่อนๆแล้วกด Q ครับผมแล้วเราก็ต่อยมันเลยครับ ต่อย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 พอบอสใช้ ultimate เรากด E ทิ้งเลยน่าบอสตายสบายนี่เลยครับคือเหตุผลที่เราไม่เคลียร์ธนูนะครับเพราะว่าเราจะมาเอา mana ตรงนี้นั่นเองนะครับแต่ตอนนี้เฉยๆนะเพราะอะไรเพราะว่า mana มันถูกนะครับยา SP มันถูกนั่นเองเนี่ยเพื่อนๆปะเราไปลุยกันชั้นที่2ต่อกันเลยครับผม ชั้นที่2นะครับเราจะทำการเคลียร์ไอ้อ้วน2ตัวนี้ก่อน นะเพื่อนๆปะ เราจะทำการเคลียร์อ้วน2ตัวทิ้งนี้นะครับแล้วก็ให้บอสมันลงมาระดับหนึ่งนะเพื่อนๆประมาณนี้ แล้วก็ E เลยครับผมแล้วมันจะใช้ท่าแรกครับเสร็จปุ๊บเรา E ครับเห็นไหมตัวกระดูกที่เกิดมาใหม่ตายไปแล้วนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเราอยู่ในจังหวะนั้นพอดีผมบอกแล้วดันนี้นะครับเน้นให้ใช้ประสบการณ์นะครับผมพอบอสมาใช้ท่านี้นะครับเราสามารถต่อยได้เลยนะ ต่อยต่อย ปุ๊บพอมันไปตรงนู้นครับเรา E เลยครับบอสเลือดลดเสร็จปุ๊บ แล้วก็ลงดีตับลงดีตับ อันนี้สำหรับสายประหยัดนะ แต่ถ้าใครไม่สายประหยัดก็ E ไปเลยเพราะ SP ตอนนี้มันอย่างที่ผมบอกครับมันถูกจริงๆ แล้วก็จับ บังเข้าไปนาที 19 วินะครับนาที 20 วิประมาณนี้ อันนี้คือเราลงแบบ basic ทั่วไปนะครับผมประมาณนี้เลยจบดัน S เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนี่ยตบมือ แล้วเราก็ไปเจอกันที่โจ๊กเกอร์กันเลยจ้า และเราก็จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น mechanic นะครับหรือจะเป็นวิธีการลงที่ผมลงนั่นเองสำหรับเทคนิคเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ หวังว่ามันจะมีประโยชน์นะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับผมที่อยากจะลง GRAVE ขออนุญาตแนะนำนะครับ ของมีผลไหมมีครับเพื่อนๆแต่มันก็ไม่ใช่ว่ามีของอย่างเดียวแล้วคุณจะลงได้เนี่ยเพราะฉะนั้นมันต้องใช้ประสบการณ์นะครับกับความสังเกตแค่เรารู้ mechanic เล็กๆน้อยๆแล้วเราลงไปเรื่อยๆมันต้องใช้ประสบการณ์จริงบางทีผมรู้อ่ะผมก็รู้นะ แต่บางทีมันก็ตายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วแนะนำให้มาลงเถอะครับอย่างน้อยสิ่งที่คุณได้แน่นอนจากดันนี้คือแม่งสนุกแล้วมันจะตื่นเต้น การที่คุณทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันมีจุดมุ่งหมายว่าเฮ้ยเราอยากลงเกมได้แบบสบายๆจังเลยนั่นน่ะมันคือความสนุกของเกมที่แท้จริงนะครับเพื่อนๆแล้วแต่คนนะครับบางคนเขาอาจจะลงเพราะอยากจะหาเงินอะไรก็เรื่องของเขาแต่ผมบอกเลยใครที่อยากลงเกมลองมาลงกันดูสนุกจริงๆนะครับผมยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะเป็นพระคุณมากๆนะครับผมฝากกดติดตามหน่อยนะเพื่อนๆนะช่วยกันคนละนิดคนหน่อยนะครับเงี้ยผมไปแล้วกราบสวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับผมเล่นเกมได้แต่พอดีนะจ๊ะอย่าลืมดูแลคนข้างๆบ๊ายบายจุ๊บๆแล้วเจอกันครับ